สวัสดีครับ ผมอยู่ที่วัด สากำแพงน้อยอำเภอวาพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้มาดูหมอลำเสียงอิสานนะครับ บรรยากาศ รถเยอะนะครับตรงนี้ จอดอยู่สองฝั่งทางเลยนะครับ
ตลอดระยะเวลา
ใจดีละเนาะมันสิมาอีหลีบ่ละสูบ่แม่นมันตัวแม่
โอ้ยมันสิตัวจังใดเดี๋ยวนี้แม่ เจ้าน่ะใจดีใจงามโลด ลูกเคยรวยป่านนี้คาดองซิปก็ได้อยู่เด้อเดี๋ยวนี้แม่สิไปหาใส่ได้โซ่ว่าคักพ่อคักคักเด้อเดี๋ยวนี้
สิบ อีหลีติลา
อีหลีล่ะเนาะแต่ว่าข่อยมีเรื่องสำคัญสิบอกเจ้าได้แม่
เรื่องหยัง
อันบักพีท่ามันฝากความมาว่า
ว่า
ค่าดองทั้งเบิดนี่มันสิแบ่งให้ข่อยกับอ้ายเมษาคนละเคิงแต่ว่าเจ้าน่ะบ่มีสิทธิ์ใดเพราะว่าตัดขาดแม่ขาดลูกไปแล้วสะเด้ว่าอ้ายเมษาเนาะ
แม่ อ้าว อ้าวอ้าวสูคือเบาแนวนี้กูเป็นแม่มันเด้กูก็ต้องได้ตัว
เอ้า เป็นแม่ก็สร้างแล้วตอนมันอยู่ทั้งตีทั้งขามันทั้งไรมันหนีเนาะเออ
อ้าว เสียจังไหนมันกับลูกกูคือเก่าแหม
โอ้ ว่าเปลี่ยนคำเว้าไว้เถอะเนาะ
เห็นคาดองกับเปลี่ยนไว้เถอะ
เขาสิว่าอยู่ดอกเขาสิว่าอยู่ดอก ประมาณบ่ายสามเคิงว่าซั่นเด้อเลยเนาะ
เอ้า บ่แม่น
ฟ้า บูชาเมให้แลดู ยกขันคู่ขันท้ายใส่หัวเหนือเก่า หากเธอลูกเคยเว้าให้ผิดใจอภัยโทษโปรดอภัยผู้ขา ไปภายหน้า อย่าใส่กรรม เด้อแม่เด้อ
ลูกหลา แม่ก็คือกันนั่นล่ะแม่ก็ขอโทษเด้อบักลา ไอ้เสือ เออกับบักลาล่ะลูกแม่เป็นผู้ชายแม่เนาะ เออบักอีหลา แม่นี่กับพีชคือกันอันใดกับบ่ฮู้มีแต่อยากได้เออบ่ฮู้จักหยังอารมณ์แม่ขอโทษเด้อลูกทั้งสอง
แม่ดอน เดี๋ยวนี้มาขอลูกไผ่นี่ก็ได้ยินข่าวว่า
หยัง
เบิ่งหน้าลูกเจ้ากับผู้งามก็พอหรือแม่เนาะ งามเลยแม่ตัวนี้แม่
มันอยู่แล้ว
พี่ ค่าดองนั่น
เท่าไหร่
บ่เกียงเจ้าห้องเอาเลย
บ่
เออ เอาเท่าไหร่
เออมันบ่ยากดอกค่าดองนั่นน่ะ ลูกแม่เอ้ยบ่วงคือคมลงดินทวินอามอายาป่า ความ อยากจุดบ่ได้ไปเลสเนหา ติดแล้วเป็นพวงบาพาพีตีปัว บ่ว่าจัวลืนเด่นทุกเห็นเป็นตอง ไอ้ติดกันกับน้องอยากของสิทธิพิศวา ความโลภโมโทสัน ความสัมพันธ์ขาดสิ้นในคนดินดันตาย บ่วงคือความสัวลายเป็นโศกห่วงลวงตา โลกมายาฆ่าตวนส่วนก็มีลูกคน ซื้อว่าคนเฮามีเมืองพ่อบ่มีดอกซอกหาเมื่อยแอ่แหล่บัดใดแท้อยู่ที่ใจ แม่บุญเพ่งกลัวสิหวนที่ใดไม่ไปกัดเป็นที คุณความดีลูกเคยทำแต่ก็จำมายอง ต่อไปนี้แม่บุญเพ่งสิขอลองส่งมาลูกทั้งสองย่อย่องให้คน ตา แม่โอนลาภาพยา ไปภายหน้าให้อ่างเอียง ลูกแม่ เออ
สาธุ เราพรแม่นี้ ดีคักศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคลชีวิตน้อมใจอภัยเจ้า อย่าสุสาความเบาหาลูกเคยเคยปากลวง
ลูกเคย
ลูกพระโลกแม่ไทยสิยอไว้ใส่กระบาล
จ้า
อีเด้อแม่เงินสินสอดแล้วครับแม่
ไหนล่ะ
อีกครับอีกครับแม่
เดี๋ยว
พ่อบ่ครับแม่พ่อบ่ เอาอีกเอาอีกเอาอีก เงินสินสอดค่าลาน สร้อยเพชรเจ็ดส
อีหยังก็ล่ะ
ี สร้อยเพชรเจ็ดสีครับแม่
โอ๊ยโอ๊ยบ่เอาเอามาขึ้นเอามาขึ้น
เอา
บ่แม่นท้องอันเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
คือสิบ่เอาละเด้อ
แม่ดอง
สิบ่เอาปะเนี่ย
อยู่ในหันเงินสิบล้านพุ่นเด้
บ่ คอยละว่าแม่นของปลอมเนาะ
เงินสินสอดค่าลาน สร้อยเพชรเจ็ดสี เป็นสิริมงคล ให้แม่คนไปไว
จ้า
ไผเป็นเคยเป็นไพ่บ่ติดใจดอกน้อแม่
ติดอยู่หน่อยนึง
เอา ติดแบบได้ปะเนี่ย
แกนี่เด็กยังไปสิอยู่ใจอยู่เทั้ง
ลักษณะอยากพูดแล้ว
เขาสิอยู่ใจอยู่เทิงกระสร้างเขาความมีแห้งบ่ป่านี่ไผ่แม่
แม่ดอง
มันก็หาการหรอ
บางเทื่อก็อยู่เทิงบางเทื่อก็อยู่ไกล
โอเปลี่ยนกัน
เออ เปลี่ยนกัน
สลับกันแม่สลับกัน
โอ้ย ว่าถ้าจะบอกว่า
ใครเป็นเคยเป็นไพ่ว่าติดใจดอกน้อเมีย
ว่าตีละละลาสวงแล้ว
นับตั้งแต่เมื่อนี้ สิทำสั่งให้ห่างนี้ เด้อแม่
อันเขามาผู้ใดมีหนวดอยู่เทิงมันมีทั้งสองเนี่ย
มันมีทั้งสองกับเปลี่ยนด่ากันคืน
ถ้าข่อยว่ามีหนวดข่อยก็เอาทั้งทึ่งดอก
เออ เออเอาลูกหลาเออแม่ก็ขออวยพรให้ลูกทั้งสองความรักกัน
บรรยากาศลำเรื่องต่อกรกำลังจะจบลงนะครับสำหรับวันนี้เสียงอิสานที่
เออมีความสุขเด้อลูกเด้ออย่าตีอย่าขากัน
วัดสากำแพงน้อย
อยู่น้ำกันดีๆอย่าใส่กำปั้นอย่าใส่มือใส่ตีนใส่กันเด้อลูกเด้อให้ความรักกัน
อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้สุดยอดนะครับ แฟนคลับก็เหนียวแน่นสำหรับเสียงอิสานนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ชั่วนิรันดร์จ้า
เอาสู้ๆจะบาทเนี่ยพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับที่ยกให้กำลังแรงใจทีมงานเสียงอิสานในค่ำคืนนี้
มื้อนี้เขาคือกล้าล่ำจบเลียงวัน
นี่มาเตยล่าส่งไทยส่งทางกับทีมงานเสียงอิสานกับดาวร้ายตลอดกาลนี่คือจักรจันทร์ดาวไผ่ค้นค่อยน้อยใจครับ
มามาดูก่อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เลยเงาๆ มันห้องไล่ไล่ใส่ ใส่ไพ่อีก